สวัสดีครับผม ผมก๊อฟกำแพงเพชรนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยครับผม ก็จะพา มารู้จักกับพระผงอินโดจีนอีกพิมพ์นึงนะครับ ของหลวงปู่สว่างอุตตโรครับผม หรือหลวงพ่อวิบูลย์วชิรธรรมท่าพุษานะครับ อันนี้เป็นพระยุคที่ท่าน สมัยจำอยู่ที่วัดท่างิ้วนะครับ นครสวรรค์นะครับผมเป็นพระยุคต้นๆของท่านนะครับผม สร้างแจกใน ทหารครับผมสร้างแจกทหารในสงครามยุคอินโดจีนนะครับ ครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ เท่าที่ผมรู้จักก็คือพิมพ์นี้จะมีค่อนข้างจะมีหลายพิมพ์อยู่นะครับแต่เป็นทรงเนี้ยครับจะมีอยู่ประมาณ4พิมพ์ครับผม จะมีเข่าตุ่มมีสมาธิเพชร มีแข้งหมอนแล้วก็มีฐานฟันปลาเนี่ยนะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับ ผมตอนนี้จะมีมา2พิมพ์ครับ ครับ อันนี้จะเป็นเข่าตุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นสมาธิเพชรนะฮะพิมพ์นี้จะค่อนข้างออกจะเล็กกว่านะครับแต่เนื้อของท่านจะเหมือนกันหมดนะครับผม วิธีสังเกตนะครับ คือสังเกตเนื้อครับผม เนื้อของท่านก็เหมือนเดิมครับ เหมือนองค์ที่เป็นเหมือนสมเด็จนะครับก็คือแน่นๆเก่งๆครับผมแห้งๆเนื้อท่านจะจัดมากครับผมมวลสารแน่นๆเลยครับ ออกขุ่นๆนะครับผมเนี่ยครับลักษณะพิมพ์ทรง เท่าที่รู้ก็คือมีของเล่นมีของเก๊นะฮะแต่ว่ายังทำเนื้อได้ไม่ค่อยเหมือนครับผม ก็คือให้สังเกตเนื้อเป็นอย่างนี้เข้าไว้ครับผม ถ้าไปเจอที่ไหนก็ดูเนื้อเป็นอย่างนี้เข้าไว้นะครับ หรือไม่ก็เป็นแบบอย่างนี้ฮะ อันนี้คือจบเลยครับเนี่ย เป็นตัวหนอนนี้คือแท้แน่นอนครับผม 100% ครับหลังพับๆอย่างนี้คือดูง่ายเลยครับ นี่ครับ อันนี้จะมีตัวหนอนนะครับ ดูง่ายเลยครับผม เพื่อนๆท่านใดเจอก็เก็บได้เลยนะครับสะสมได้ครับผมอันนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักกัน พิมพ์นี้ยังพอให้เห็นอยู่นะครับจะไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยหายากมากเท่าไหร่ครับผมก็ยังมีเห็นอยู่ ครับผมนี่นะครับ นี่ครับก็เนี่ยครับมี เดี๋ยววันหลังก็จะเอารุ่นอื่นๆมาแนะนำนะครับมาให้ทำความรู้จักกัน วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ